สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ เรามีโดรนนะครับ เจ๋งๆนะครับ เป็นโดรนไซส์เล็กนะครับ Waypoint Drone นะครับ Mini Waypoint Drone นะครับ นั่นหมายความว่าเป็นโดรนที่สามารถใช้ระบบ Waypoint ได้นะครับ ไฮเทคขึ้นไปอีกขั้นครับ กับระบบ Waypoint Waypoint คืออะไรนะครับ ก็คือเราสามารถดูภาพผ่าน มือถือ หรือไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ ต่างๆครับแท็บเล็ตต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ มือถือไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone นะ เป็นอะไรก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะ Samsung ก็ได้ ยี่ห้อทั่วไปก็ได้ ขอให้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ผมมาใช้ตัวนี้ก็คือว่าผมต้องการให้ภาพมันใหญ่ๆนะครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆในคลิปรีวิวนะครับ ตัวนี้เราสามารถบังคับได้นะครับ บังคับได้ แล้วก็เขาจะมีรีโมทมาให้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม มีรีโมทให้ด้วยนะ นี่ สามารถบังคับผ่านรีโมทก็ได้ หรือจะผ่านมือถือก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะ สมาร์ทโฟนอะไรได้หมดนะ แต่ไฮไลท์หลัก วันนี้ถ้าเรามาบินด้วยรีโมทก็อาจจะดูธรรมดาไปนะ เดี๋ยวผมจะมาบินให้ดูเลยนะครับ ว่าระบบ Waypoint นะครับ ที่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือเรา บังคับนะครับผ่าน สั่งงานนะครับ มีระบบบิน auto ลง auto นะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ กับโดรนรุ่นนี้นะครับ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงดี สามารถที่จะสั่งให้เขาเนี่ยล็อกความสูงได้ แล้วก็บินไปในไปในทิศทางไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคำถามนะครับว่า เอ๊ะ พี่ตุ้ยมันมีอยู่สีเดียวเหรอครับ เขาทำมานะครับ บอกได้เลยครับ เขาทำมาสองสีนะครับ นี่ อีกสีหนึ่งก็คือมีสีดำแล้วก็มีสีขาวนะครับ นี่สีขาวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่สีขาวนะครับ ก็มีขาวกับดำนี่เห็นไหมครับ ก็น่ารักสดใสทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่าชื่นชอบสีอะไรนะครับ แต่วันนี้เราจะมาบินนะครับ สีดำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ระบบ Waypoint กันนะครับ กดปุ่มบินขึ้นลง auto ได้นะ แล้วก็มีปุ่มนี้ด้วยนะ เปลี่ยนเกียร์ได้ ตีลังกาได้ แต่เราจะมาโชว์ระบบ Waypoint กันก่อน กดปุ่มนี้ ขึ้น auto นี่ แบบนี้นะครับ Waypoint นะครับ เดี๋ยวผมจะลดลงมานะ ให้กล้องเห็นนะครับ ตัวนี้นะ โอเค นี่ตัวนี้นิ่งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมา Waypoint ให้ให้เห็นกันก่อนนะ กด Waypoint ปุ่มนี้ นี่เห็นไหม Waypoint ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่เขาก็จะบินตามที่เราต้องการเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ขี่ไปเส้นไหนก็แล้วแต่ครับเนี่ย แบบนี้นะ เห็นไหม นี่ไปละ Waypoint นี่เห็นไหม เป็นจะเป็นตามเส้นที่เราต้องการเลยครับ สมมุติแบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้ นี่บินไป นี่นะครับมาทางนี้ กลมๆบินไปบินมาได้เลยครับ เล่นความสูงนะครับนี่ บินให้สูงก็ได้ครับนี่ เห็นไหมครับเขาจะล็อกความสูงเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ล็อกความสูงได้เลยนะ นี่นะครับนี่ ว้าวนี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถกดบันทึกถ่ายเป็นคลิปได้เลยครับ เวลาบินนะครับ นี่ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ บินถ่ายไปคลิปได้เลยถอยหลังกลับมา ว้าว สุดยอดมากครับ นี่ ว้าว เห็นไหมครับภาพ เนี่ยไม่ได้บังคับอะไรเลยครับเนี่ยภาพนิ่งมากๆครับแบบนี้เลยนะเห็นไหม ว้าวสุดยอดมาก นี่ ว้าวก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับโดรนนะครับ Mini Waypoint นะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นกับมือถือก็ได้เล่นกับอะไรก็ได้มีรีโมทให้ด้วยนะนี่มีรีโมทให้แล้วก็ เพื่อนๆนะครับจะเล่นนะครับกับ iPad มือถือ iPhone Samsung สมาร์ทโฟนทั่วไปได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วผมชอบสุดก็คือ Waypoint ครับเพราะว่ามันเหมือนกับ จี พี เอส โดรนราคาหลายๆหมื่นเลยนะแต่เป็นโดรนไซส์เล็กที่ย่อเทคโนโลยีของพวก จี พี เอส มาเลยนะครับก็คือไม่ใช่ จี พี เอส นะแต่เป็นเทคโนโลยีของ Waypoint นะครับ Waypoint นี่ถือว่าสุดยอดมากสำหรับคนเล่นโดรนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่าเนี่ยไม่ว่าจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็นวงกลมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี้ยเขาก็สามารถที่จะ คือทุกอย่างเลยครับเนี่ยเขาจะบินตามแผนที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับตัวนี้ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับไฮเทคจริงๆครับกับโดรนติดกล้อง Wi-Fi นะครับ แค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสนุกกันได้ในครอบครัวนะครับหรือเวลาเราไปเที่ยวก็ใช้เป็นเซลฟี่โดรนก็ใช้ได้สบายครับผมภาพชัดสวยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยตามเบอร์นี้แป๊บนี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับเย้ นี่ Waypoint Waypoint โอ้โห บินอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลย เห็นไหม Waypoint อย่างเงี้ยครับเนี่ยสุดยอดมากครับสามเหลี่ยมก็ได้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un.
Shukata amo un shuka ita ka un shukata amo un shuka ita ka un shukata amo.